สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด เจ็บจี๊ด หมออั้มเปรียบเทียบนายกหญิงยิ่งลักษณ์กับนายกชายชาติทหารประยุทธ์ กรณีลูกโดนด่า หมออั้มโพสต์เฟซบุ๊กเปรียบเทียบ ยิ่งลักษณ์ประยุทธ์ กรณีลูกโดนด่าในโซเชียล ปิดท้ายให้คิดถึงคนที่ท่านทำกับเขาไว้บ้างนึกถึงหัวอกพ่อแม่แบบใจเขาใจเรา ผู้สื่อข่าวรายงาน กรณีพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มอบหมายให้ทนายความดำเนินการแจ้งความเอาผิด ต่อบุคคลที่โพสต์ข้อความคุกคาม นางสาวธัญญา และนางสาวนิฏฐาจันทร์โอชา สองบุตรสาวของพลเอกประยุทธ์ โดยในเรื่องนี้พลเอกประยุทธ์ได้กล่าวด้วยน้ำเสียงมีอารมณ์ว่า แล้วมันควรหรือไม่ สื่อก็พูดไปว่าไม่ควร สื่อทุกคนต้องช่วยผมบ้าง ผมไม่เคยเห็นสื่อที่ไหน พูดให้ผมสักคน ทำไมล่ะ ลูกและครอบครัวผมไม่เคยมาสร้าง หรือมาทำอะไรให้เกิดความเสียหาย ไม่เคยออกมาให้ใครเห็นอยู่แล้ว ล่าสุด นายแพทย์อิราวัต อารีกิจ หรือหมออั้ม อดีตนักร้องค่าย RS ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ชื่อ อั้ม อิราวัต ความว่า สมัยนายกปู น้องไปป์โดนบูลลี่สารพัด นายกหญิงกับลูกนิ่ง อดทน ไม่ถือสา คนเห็นต่างเข้ามาโวยวาย ประจันหน้า นายกหญิงสั่งการอย่าไปไล่เขา อย่าไปทำอะไรเขา แต่เข้าไปเจรจา เห็นอกเห็นใจ จับไม้จับมือ ยิ้มแย้ม จนอีกฝ่ายสงบลง ยอมรับฟัง ตัดภาพกลับมา นายกชายชาติทหาร โดนคนกลด่า ลามไปถึงลูกสาว ทนไม่ไหวไล่ฟ้องด่า ขู่ประชาชนสารพัด ใครเห็นต่างโดนคดี โดนหมาย โดนเรียกไปปรับทัศนคติ ขู่คนเช้าเย็น สำหรับผม การไปหมิ่นประมาทให้ร้าย ข่มขู่ กรรโชก อาฆาตมาตร้ายใคร มันก็ไม่ดีทั้งนั้น ไม่ว่าฝ่ายไหนก็ตาม และบางทีถ้าไม่โดนกับตัวเอง ก็ไม่เข้าใจหรอกว่า เวลาโดน ทั้งตนและครอบครัว มันเป็นอย่างไร ยังไงก็ให้คิดถึงคนที่ท่านทำกับเขาไว้บ้าง นึกถึงหัวอกพ่อแม่ แบบใจเขาใจเรา โดยเฉพาะกับชีวิตประชาชนตาดำๆ ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากประชาชาติธุรกิจ อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ